สวัสดีครับ FC แก่งบางระจันฮะ FC วันนี้วันที่15ครับผมโดยรวมเดี๋ยวพาไปดูครับผม วันนี้คึกคักเป็นพิเศษนะ FC รถเยอะครับวันนี้ฮะนี่เป็นบรรยากาศท้ายแก่งครับ FC เดี๋ยวเข้าดูจุดชมวิวครับผมจุดชมวิวนะฮะ
ไปกันเนาะ
บรรยากาศโดยรวมแก่งบางระจันครับ FC เดี๋ยวไปดูหัวแก่งเนาะ บรรยากาศโดยรวมครับ FC แล้วเข้าไปดูข้างในครับผม เยอะครับในเยอะวันนี้ผมเข้าออกมาดูข้างนอกให้ FC เห็นวันนี้รายงานวันที่15ครับผม บรรยากาศวันนี้โดยรวมครับ นู่นนะ FC ฝั่งนู้นครับผม คนเยอะนะฮะ เข้าไปดูข้างในครับผม บรรยากาศแก่งบางระจันผมฮะตัวนี้เต็งตานีใหญ่ครับภาพโดยรวมนะครับดูข้างในครับ FC ภาพโดยรวมด้านในนะฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในหน้าแก่งครับผม กินข้าวนะครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับผม ร้อนเนาะ
ครับผม
ดีฮะเมื่อวานก่อนนี่ก็เกิดศึกบางระจันไงครับผมนี่ก็แขกที่มา เรื่อยๆครับทยอยมาเรื่อยๆครับผมแก่งบางระจันนะฮะ บรรยากาศโดยรวมแก่งบางระจันวันนี้ครับ15ครับผม ครับบรรยากาศแก่งบางระจันวันนี้นะฮะ FC คนเยอะครับผมวันนี้คนเยอะมากฮะ เป็นพี่น้องจากเมียนมาครับผม มาทุกปีนะฮะ ครับ โอ้โห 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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สนุกกันนะฮะ อันนี้ก็จะโดดน้ำครับพี่ ดูภาพเด็กน้อยโดดน้ำสวยครับพี่ โอ้โหเอาโดด ปึ๊บ โอ้โห ภาพโดยรวมแก่งบางระจันครับวันนี้ฮะ เอ้าหู ครับผม ไปเร็วโอ้โห บรรยากาศโดยรวมนะครับผม นกรูเข้ารูแล้วสิเข้ารูแล้วนกรูไหมเห็นไหม นกรูเห็นไหมครับเข้าไปแล้วเข้าไปหาลูกแล้วฮะ นี่นกรูตัวนี้ประจำนะสิ เห็นไหมเห็นไหม นู่นครับผมนกรูฮะไปนู่นแล้วยังไง FC รูเขาครับผม อยู่ที่แก่งบางระจันนะฮะตรงนี้อยู่ทุกปีครับผม แผนกล้องดูไปรอบๆให้ FC ฮะบรรยากาศเข้าใกล้ไม่ได้ครับผม เสียงเพลงกวนฮะมาแล้วครับมาแล้วกลับมาแล้วครับผมมาจากแก่งสองฮะดูผีเสื้อวันนี้ผีเสื้อเยอะ มาแล้วครับมาแล้วฮะเสื้อเยอะไหมครับผม ผีเสื้อเยอะไหมฮะ ครับลุกได้เลยครับผมครับสวัสดีครับลุงหวด Channel ครับผม ครับผมแดกก็มาด้วยนะครับ FC ขาประจำขาประจำชื่อแดกฮะชื่อแดก ให้บัตรดีได้นะครับ มาแล้วแขกมาแล้วครับผม วันนี้ลูกทีมพากันเยอะนะฮะ ภาพโดยรวมแก่งบางระจันวันนี้ครับผม นี่แขกเยอะครับผมแขกเยอะวันนี้ การถึงที่เลยฮะ ครับผม ครับขอบคุณมากที่มาอุดหนุนแก่งบางระจันนะฮะ ครับขอบคุณจากลุงหวด Channel ครับผม ครับผมขอบคุณมากฮะ เปิดครับผมบรรยากาศวันนี้พี่น้องชาวเขา พี่น้องมาทางประเทศเมียนมาฮะผู้ผิดพม่าเนาะเยอะครับผมวันนี้ฮะ อาจจะถอยหลังก่อนดูข้างนอกครับผมดูสถานการณ์ข้างบนเป็นไงบ้างฮะ ตอนนี้ก็ห้ามจับปลาห้ามจับสัตว์น้ำฮะเป็นเขตอภัยทานครับผมแก่งบางระจัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ บรรยากาศโดยรวมแก่งบางระจันที่15นะเป นี่รถเยอะฮะวุ่นวายหมดละ รถปกติไม่ให้เข้าข้างในครับผม รถตู้เข้ามาเลยครับผม ข้างหลังตามมาอีกแล้วฮะแน่นวันนี้แน่น เข้าไปเลยครับผมทางนี้เลยครับ เล่นน้ำเปล่าไปเลยครับผมใจเย็นนะมอไซค์ นี่คนสวยนะครับวันนี้ก็แน่นทุกร้านนะฮะ แน่นทุกร้านครับผม ครับหลังว่างถอยหลังยาวไปเลยครับ โชคดีครับวันนี้ไม่มีศึกบางระจันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้จะทิ้งไว้ตรงที่รถสวยๆงามๆตรงนี้นะสวัสดีครับ FC ปีใหม่ไทยสวัสดีครับ